รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย 6-12 ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข
ดำเราให้ร้องเป็นตา ตา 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 ตาเขบ็ตเราร้องเป็นตะเตะ E I E I O ดูซิว่าทางบ้านเนี่ยกบน้อยๆของเรากระโดดได้ตรงจังหวะหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าตรงจังหวะไหม ต้องให้ตรงกับเสียงกบของพี่ตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
อบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ โอเคแอปเปิลร้อง พอเราเรียนรู้เนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยอ่านโน้ตเริ่มออกแล้ว เพราะเรารู้โน้ตตั้งแต่โดเรมีฟาโซ
ค่ะ
ลา เรารู้โน้ตมาถึงตัวลาแล้วค่ะเด็กๆ เรารู้จังหวะทั้งตัวดำตัวขาวเขบ็ต 1 ชั้นที่เราเรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ รวมทั้งตัวหยุดตัวดำตัวหยุดตัวขาวเขบ็ต 1 ชั้นแล้วก็ทายโน้ตด้วย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตุ๊กตานะคะ และรายการสอนน้องร้องเพลงค่ะจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ รายการดีๆที่จะมาเติมเต็มความรู้ให้กับน้องๆนะคะ ได้พัฒนาการทางด้านการร้องเพลงค่ะ โดยมีครูนักร้องมืออาชีพเลยนะคะนั่นคือครูแอนนันทนาบุญหลงสินเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รวมไปถึงครูผู้ช่วยด้วยนะคะ ร้องเก่งเต้นเก่งนะคะ กับครูจ๊อบ จักรพงษ์เสมอวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะครูแอนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการบ้านด้วย
ใช่ให้น้องๆกลับไปทำท่าทางนก ไปฝึกเล่นเสียงนกนะคะครูแอนอยากจะบอกว่าจริงๆไม่น่าให้การบ้านนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีหลายๆสายโทรศัพท์มาแล้วก็แม้แต่พี่จ๊อบเองเนี่ยนะคะ เห็นนกตัวไหนไปนั่งดูแล้วก็พยายามเลียนแบบท่านกต่างๆนานามากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะอย่างที่ครูแอนบอกแล้วว่าเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆในโลกเนี่ยสามารถเลียนเป็นเสียงของเครื่องดนตรีได้ทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงหรือการเล่นดนตรีชนิดต่างๆเนี่ยมาจากการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ การเรียน กิจกรรมแบบนี้สอนน้องให้ร้องเพลงแบบนี้เนี่ยนะคะครูแอนไม่ได้ต้องการสอนน้องให้ร้องเพลงตามแบบที่ครูแอนสอนเท่านั้นแต่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยนะคะเรียนรู้จากประสบการณ์รอบๆตัวมองไปที่รอบๆตัวเรานะคะเสียงน้ำไหลเสียงลมพัดอย่างคราวที่แล้วที่เรามีเครื่องดนตรีที่เป็นลมหรือว่า
อืม
rain stick ที่เป็นน้ำเนี่ย ที่น้องๆได้ลอง ได้ยินแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วเครื่องดนตรีชนิดต่างๆเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เปิดหูเปิดตาค่ะแล้วก็มองไปรอบๆตัวเรานะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราจะหยิบยกขึ้นมาเป็นเครื่องดนตรีของเราได้นะคะ
อืม อืม
วันนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ครูแอนจะสอนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวะ คราวนี้สนุกแล้วล่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าแหมไม่ได้เต้นไม่ได้ขยับแข้งขยับขามาตั้งหลายอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
วันนี้ล่ะเราจะได้ขยับแข้งขยับขากันมากขึ้นนะคะแต่ก่อนจะก้าวไปถึงเรื่องจังหวะนั้นมันต้องทบทวนกันนิดนึงแล้วล่ะว่าจังหวะที่เราเรียนไปมีอะไรบ้างพี่จ๊อบจำได้ไหมมีอะไรบ้างมีโน้ตตัว
ดำ
มีโน้ตตัวดำ
นอนตัวขาว
มีโน้ตตัวขาว
มีตัวหยุดตัวดำตัวหยุดตัวขาว
ตัวอยู่ตัวขาวด้วย
นี่เป็นนักเรียนดีเด่นเดี๋ยวมอบประกาศนียบัตรให้ก่อนเลย
แล้วก็ยังมีทายโน้ตด้วย
มีทายโน้ตด้วยพี่จ๊อบคะกลับบ้านไปก่อนเลยเนี่ย
โอ้โห แพ้แล้วครับ กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านดีกว่าครับ
อ๋อ ไม่ค่ะพี่เจ้าต้องยกเรื่องเต้นให้เขาค่ะ
อ๋อพี่จ๊อบเข้ามาเต้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะจังหวะนะคะน้องๆจังหวะเราจะประกอบด้วยโน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับ
หนึ่งจังหวะ
ตัวดำมีค่าเท่ากับ1จังหวะ แล้วก็ตัวดำก็จะมีตัวหยุดของตัวดำ ลักษณะเหมือนเลข9นะคะ โน้ตตัวขาว มีค่าเท่ากับ
สองจังหวะ
สองจังหวะ
2จังหวะ ตัวหยุดตัวขาวแบบไหนนะ
ตัวหยุดตัวขาวเป็นหมวก
หมวก
ถูกต้อง เอาละค่ะทีนี้เนี่ยวันนี้มีคนเขียนจดหมายมาถามครูแอนหลายคนว่าแล้วเวลาบันทึกตัวหยุดตัวขาวในบรรทัด5เส้นเนี่ยมันจะต้องบันทึกที่เส้นไหนสมมติเรามีบรรทัด5เส้นอย่างนี้ ตัวหยุดตัวขาวนะคะจะอยู่ที่เส้นที่3นะคะเด็กๆ
อ
อื
ื
ม
ม
นะคะหลังจากนี้ที่เราเรียนรู้กันก็คือ ทายโน้ตใช่ไหมทายโน้ตก็คือสมมุติตัวดำ ทายกับตัวดำ มันก็กลายเป็นตัวดำเนี้ย2 ตัวหรือ 2จังหวะถ้าตัวขาวทายกับตัวขาวนะคะ
สองตัว
ก็กลายเป็นสี่จังหวะ
2 บวก 2 เป็น 4 เก่งมากแหมเราเรียนรู้แบบนี้แล้ววันนี้เราจะมารู้จังหวะที่สั้นกว่าเร็วกว่าตัวดำ จังหวะนั้นเราเรียกว่าเขบ็ต 1 ชั้นค่ะ เขบ็ต 1 ชั้นลักษณะเหมือนตัวดำเลยนะคะเด็กๆลากหางขึ้นไปแล้วก็
แค่เบ็ดหนึ่งชั้น
อืม
มีหาง
มีหางน้อยๆ1 เส้น
หางนิดหน่อย
นะคะเราเรียกว่าเขบ็ต 1 ชั้น มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตบมือตัวดำ1 2 3 4เขบ็ตก็คือ1และ2และ3และ4จังหวะมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมันจะเร็วขึ้นและตัวหยุดของเขบ็ต 1 ชั้น ลักษณะเหมือนไปยานใหญ่ไปยานน้อยนะคะนั่นคือเขบ็ต
อืม
1 ชั้นเดี๋ยวครูแอนมาทำให้ดู ชัดๆอีกนิดนึง stop ตรงนี้ ละค่ะสมมติมีจังหวะ4 4แบบนี้ เรามาตบจังหวะพร้อมๆกัน1 2 3นี่นะคะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวครูแอนบอกเลยดีกว่าตัวเขบ็ต2ตัวติดกันเนี่ยเขาจะใช้วิธีเขียนโดยการลากหางมาต่อกันได้
อืม
ตรงนี้ก็คือเขบ็ต 2ตัวติดกัน
สองตัว
เห็นปะ เอาล่ะ ถ้าเราตบมือจะเป็นยังไง จำได้ไหมตัวดำเราให้ร้องเป็นตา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 เขบ็ตเราร้องเป็นตะเตะเนี่ย
ตะเตะ
ตา ตา
ตา
ตา ตา ตะเตะ ตา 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 อาใช่ไหมตัวขาว ตะเตะ ตา ตา อา ตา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 ตะเตะตาตาตา อาตะเตะตาตา อา นี่คือพอมีจังหวะเขบ็ตเนี่ยมันจะช่วยให้เสียงดนตรีมันเปลี่ยนไปสมมติครูแอนเคาะด้วย สับปะรดน้อย ตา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 ตะเตะตาตาตาอาตะเตะตาตาอา
ทีนี้ห้องที่สองนี่มันหายไปตัวหนึ่งไหมคะมันต้อง
ใช่แล้วเก่งมากเลยค่ะพี่ตุ๊กตาแหม่กำลังจะว่าจะหลอกเลยไม่มีหลอกไม่ได้เลย
พี่จ๊อบหลงกลไปแล้วครับ
ฮะ
พี่จ๊อบหลงกลพี่แอนไปแล้วครับ
ไม่หลอกพี่จ๊อบไม่หลงกลเมื่อกี้พี่จ๊อบก็ชี้บอกครูแอน ตะเตะตาตาตาเมื่อกี้ทำไมพี่ตุ๊กตาถึงรู้ว่ามันหายไป
เพราะว่า
รวมกันแล้ว
มันได้แค่สามจังหวะ
ไม่ใช่สี่ถูกต้องตะเตะตาตาตาแหม ไหนลองมาเขย่ากัน3 4ตา
ตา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 ตะเตะตาตา
ตา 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 ตะเตะตา ตา ตา
ตา
ตา
อา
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 ตะเตะตา
ตะเตะตาตาอา
ตา อา พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะได้เพลงหลาย ๆ เพลง ถ้าครูแอนย้อนกลับไปเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย เป็นเพลงที่ประกอบด้วยเสียงสัตว์มากมาย ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง มีกบนะ E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบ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 นี่แหละ ตรงนี้จะสังเกตเห็นเลยว่ามันจะเป็นเสียงตัวดำกับตัวเขบ็ต 1 ชั้น อบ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 มันก็จะเป็นอย่างนี้ อบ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 และอีกห้องต้องเป็นเขบ็ตหมดเลย อบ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 นะคะกบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบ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 เริ่ม
ร้องกันเพลินเลยนะฮะ
เริ่มสนุกแล้วนะคะเอาใหม่นะคะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O รู้ไหมทำไมครูแอนให้ร้องเป็นกบ
เพราะว่ามันง่ายไหมคะ
เพราะว่าวันนี้มีกบมาฝาก <laughs> นี่เป็นเครื่อง percussion อีกแบบหนึ่ง เขาทำหน้าทำตามันเป็นกบเลยเห็นไหมนะคะ
กบมาก
แล้วก็ตรงข้างหลังนี่จะเป็นเหมือน
สัน
สัน
ๆ โอ้ยกบ
เสียงกบไหม
กบร้องเลยครับ
กบมากๆเลยเนาะเสียงเป็นกบมากๆเลย ถ้าหลาย ๆ คนไปทางเชียงใหม่เนี่ย ไปทางเหนือเนี่ยจะเห็น percussion นี่เยอะมากบางทีเกาะเคาะอย่างนี้ก็ได้ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบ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 
สนุกตรงอบอบอบเนี่ย
อยากเป็นกบ
อยากเป็นกบนะคะ
แต่ใส่ล้อไม่ทัน
พี่เจ้าคะ
ขูดเอาแทน
กบต้องทำท่ายังไงดีคะ
ต้องอย่างนี้แล้ว
โอ้ย
นี่ต้องนั่งลงไปเลย
พี่ตุ๊กตาครับ ออกแล้วแกล้งกัน ต้องอบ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 
ให้เป็นจิงโจ้
อบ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 ก็ได้เหมือนกันนะมันเหมือนเรากระโดด แต่ว่าถ้าเรากระโดดจริงๆเนี่ยเราอาจจะขาปูดได้
อาจจะเป็นลมไปได้
เป็นลมได้นะฮะ
น้องๆที่อยู่ทางบ้านยังเด็กอยู่นะคะ กระโดดได้เราจะกระโดดเป็นกบอบอบพร้อม ๆ กัน พี่จ๊อบกระโดดเฉยๆแต่ไม่ต้องย่อลงได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่จ๊อบจะกระโดดให้
เป็นจิงโจ้ไปก่อน
กบฉีกขาได้ไหม
ได้กบจะหลายสิ่งเลยก็ได้ค่ะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบอบ อบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ดูซิว่าทางบ้านเนี่ยกบน้อยๆของเรากระโดดได้ตรงจังหวะหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าตรงจังหวะไหมต้องให้ตรงกับเสียงกบของพี่ตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
โอเค เอาล่ะพี่จ๊อบออกมาตรงกลางเลยค่ะ เชิญลีลาของพี่จ๊อบเต็มที่เลยนะคะ
กระโดดให้สูงๆเลยนะคะ
โอ้โห
แหมพี่ตุ๊กตาได้ทีเลยนะ
พี่ตุ๊กตานี่ยุไปใหญ่เลยนะฮะ
อ้าวลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบอบ อบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O รู้สึกว่ากบทางบ้านนี่จะกระโดดกระจองงองแงกันมากเลยนะคะ
มั่นใจว่ากระโดดสูงกว่าพี่จ๊อบแน่นอนครับ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีหลายคนกำลังกระโดดกันอยู่นะคะนอกจากเป็นกบเนี่ยสมมุติว่าพี่จ๊อบเป็นนกด้วย
ได้ครับ
เป่าให้ตรงจังหวะนะจำได้ใช่ไหมคะเด็กๆอุปกรณ์นี้เราเรียกว่านกนะคะนกไม้ไผ่ของเราเราจะเป็นกบก่อน แล้วก็ ไหนนกลองเป่าซิจะตรงจังหวะไหมนกก็ร้องจิบ
เป็นนก
จิบนกก็ร้องจิบจิบนกก็ร้องจิบจิบ จิบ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 เนี่ย
เก่งมาก
โอ้โหปอดแทบหลุด
<laughs>
เอาละค่ะ
เป็นนกแก่
เป็นกบก่อนนะเป็นกบก่อนนะคะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้องอบอบกบก็ร้องอบอบ อบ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 ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O อ้าวมีนกกันบ้าง
เขามีนกตัวหนึ่ง
E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีนกตัวหนึ่ง E I E I O นกก็ร้อง นกก็ร้อง จิบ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 น้องแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O เอ๊ะเราจะมีเครื่องดนตรีอะไรที่เราจะเล่นได้อีกไหมคะ เอาล่ะ เปลี่ยนจากสัตว์เป็นผลไม้บ้าง
ได้ครับ
อ่ะพี่จับคะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ที่ฟาร์มของเขามีสับปะรด E I E I O สับปะรดอะไรไงดีนะมันจะร้องก็ไม่
สับปะรด
สับปะรดเจ๊ก โอเค เป็นเสียงสับปะรดไปเลยแล้วกัน พอครูแอนบอกสับปะรด สับปะรด โอเค ที่ฟาร์มของเขาก็มีแอปเปิล E I E I O แอปเปิลร้อง
แอปเปิลร้อง
เอาเป็นร้องไปแล้วกันนะคะ
โอเค
โอเค เอาละค่ะ เป็นสับปะรดและแอปเปิลด้วยกันนะคะ ที่บ้านมี ผลไม้อะไร มีส้ม มีมะยงชิด มี
มายงชิด
กล้วยก็มาเขย่าด้วยกันเลยแล้วกัน
โอ้โห น้องงงเลยมะยงชิดคืออะไรคะคุณแอน
เดี๋ยวคราวหน้ามาให้ดูค่ะ อ่ะพร้อมค่ะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีสับปะรด E I E I O สับปะรด สับปะรด ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขาก็มีแอปเปิล E I E I O แอปเปิลร้อง แอปเปิลร้อง ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O เอาละค่ะเก่งมากทีนี้เราจะมี4ชนิดด้วยกันมีทั้งกบ นก
นก
สับปะรดและแอปเปิล
แอปเปิล
เปิ้ล
ครูแอนจะเป็นคนร้องเองค่ะ เด็กๆทางบ้านนะคะ เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ ถ้าที่บ้านไม่มีเสียง กบ ไม่มีเสียงนก ใช้เสียงผิวปากแทนนกก็ได้นะคะ และทำท่าทางประกอบแทนกบก็ได้ แล้วก็ตอนครูแอนร้องเป็นสับปะรดหรือแอปเปิลนะคะ ถ้าไม่มีสับปะรดหรือแอปเปิลที่บ้านนะคะ เอาผลไม้อะไรก็ได้ในบ้านมาเขย่าดูนะคะ เอาละพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยกับฟาร์มของลุงแมคโดนัลล์นะคะ ไป ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีกบตัวหนึ่ง E I E I O กบก็ร้อง กบก็ร้อง ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O อ้าวเราจะเริ่มเป็นนกแล้วนะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีนกตัวหนึ่ง E I E I O นกก็ร้อง นกก็ร้อง ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O อ่ะทีนี้มีสับปะรดแล้ว เริ่มมีผลไม้ที่บ้านแล้วนะคะ ใครมีส้มเอาส้มมา ใครมีกล้วยเอากล้วยมานะคะ แต่ระวังอย่าไปเขย่าไข่ไก่ของคุณแม่นะ มันจะแตกได้นะคะเด็กๆ
อาจจะแตกได้
เตรียมพร้อมค่ะ ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขามีสับปะรด E I I O สับปะรด สับปะรด ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O ที่ฟาร์มของเขาก็มีแอปเปิล E I E I O แอปเปิลร้อง แอปเปิลร้อง ลุงแมคโดนัลมีฟาร์มใหญ่ E I E I O เก่งมาก แหม มีทั้งแอปเปิลมีทั้งสับปะรดนะคะ
มีนกมีกบด้วยครับ
มีนกมีกบด้วยนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยวันนี้คุณแอนมีการบ้าน ไม่ได้มีมาตั้งหลายอาทิตย์แล้ววันนี้
มีการบ้าน การบ้านอะไรคะยากหรือเปล่า
ก็ยากนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเรียนรู้เนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยอ่านโน้ตเริ่มออกแล้ว เพราะเรารู้โน้ตตั้งแต่โดเรมีฟาโซลา
ค่ะ
เรารู้โน้ตมาถึงตัวลาแล้วค่ะเด็กๆ เรารู้จังหวะทั้งตัวดำตัวขาวเขบ็ต 1 ชั้นที่เราเรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ รวมทั้งตัวหยุดตัวดำตัวหยุดตัวขาวเขบ็ต 1 ชั้น แล้วก็ทายโน้ตด้วย เพราะฉะนั้นครูแอนเชื่อว่าถ้าครูแอนเนี่ยมีตัวอย่างโน้ตให้หนึ่งเพลง รับรองว่าน้องๆจะต้องทายถูกแน่ๆว่าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงอะไร และนี่ก็คือการบ้าน เดี๋ยวครูแอนจะเขียนโน้ตเพลงเพลงหนึ่งให้ แล้วน้องๆดูนะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอะไร เพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้จากวิธีการอ่านโน้ตแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราเรียกว่า sight singing เหมือนกับเวลาเราเปิดหนังสือมา แล้วก็อ่านออกเสียงเหมือนอ่านไทยให้คุณครูฟังที่โรงเรียน นี่เราก็เป็นการอ่านออกเสียงแต่เป็นการอ่านออกเสียงตัวโน้ตนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะเรียนรู้เรื่องนี้กัน แต่วันนี้เรามีการบ้านค่ะ นี่ พี่จ๊อบตื่นเต้นไหมคะว่ามันจะเป็นเพลงอะไร
นั่นสิครับพี่จ๊อบอยากอ่านจะแย่อยู่แล้วครับ
อ้าวละ มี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 ซอลโดเร มี
อืม
เพลงอะไรนะ
มีจ้ะ
คุณนะคะเนี่ย
โดเร
คุณนะคุณนะอ้าวล่ะลองไปดูซิว่าเป็นเพลงอะไรแล้วนั่นก็คือการบ้านและคราวหน้าเรามาเจอกันค่ะ
อ่า แหมต้องบอกว่าการบ้านวันนี้ไม่ยากเลยนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยลองทำเพลงนี้ตามตัวโน้ตให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ยไม่แน่ว่าครูผู้ช่วยอาจจะเฉลยก่อนก็ได้นะคะ
ใช่จริงๆหรือไม่ก็น้องๆนะคะลองทำดูเนี่ยรู้เลยแหละว่าเป็นเพลงอะไรเพราะเป็นเพลงที่
ใช่
ครูแอนเชื่อว่า ช่วงเวลาที่เราได้ยินเพลงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมีความสุขที่สุด
เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆก็อย่าลืมไปทำการบ้านมาแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่ะครูแอนจะขอตรวจการบ้านด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะต้องย้ำเตือนกันนิดนึงนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรียนแล้วเนี่ยบทเรียนไหนที่ ยังงงๆอยู่นะคะ หรือว่าทบทวนและตามไม่ค่อยทันเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาถามครูแอนได้ตามที่อยู่ข้างล่างนะคะ หรือว่าอยากจะเรียนเต็มหลักสูตรกับเราก็สามารถลงทะเบียนได้เลยค่ะ เขียนชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์มาด้วยค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ ลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยรับไปเลยไม่ว่าจะเป็น VCD บันทึกการสอนนะคะตำราการเรียนรวมไปถึงเรียนจบหลักสูตรก็มอบประกาศนียบัตรจากครูแอนให้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆ รับรองว่าร้องเพลงเก่งแน่นอนค่ะ ส่วนคราวหน้าบทเรียนของครูแอนนะคะ กับรายการสอนน้องร้องเพลง จะมีอะไรสนุกๆมาบ้าง ติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้เราทั้ง 3 คนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเสียงกระดิ่งกุ๋งกิ้งกุ๋งกิ้ง
นึกถึงเทศกาลแห่งความสุข
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell,
อ๋อวิ่งเหมือนเราวิ่ง
jingle all the way. ปลายมือ Oh what fun it is to ride on a one horse open sleigh. Hey! ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องๆร้องแล้วสามารถอ่านโน้ตได้ด้วยจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะเพราะว่าภาษาดนตรีมันเป็นภาษาสากล
ดีดีดีเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข